บ่อเลี้ยงกุ้งนะครับ มานาเฮานะครับ
กินไป
เลี้ยงครั้งแรกครับ เลี้ยงครั้งแรกที่เป็นบ่อเลี้ยงนะครับ นี่น้ำลึกกะยังบ่ได้มาตรฐานเท่าใดขันเป็นกังวลอยู่ครับ แต่ว่าก็ก็ลองเบิ่งครับ แต่ก็ซื้อแบบล่องตัวละห้าบาทครับ มันยังสีรอดเลยเอามาปล่อยตัวละห้าบาทพันห้าร้อยตัวครับ ตอนนี้ก็ประมาณสักสามเดือนครับสามเดือนกว่าเอ้ยสามเดือนครับ ประมาณสามเดือนกว่าสามเดือนกว่าครับ นี่มาเบิ่งตัวอย่างนี่ก่อนก่อนจะเบิ่งของจริง นี่ครับ ตัวใหญ่ขนาดไหน นี่โอ้เอาเอาเบิ่งตัวห้าวก่อน
ได้แล้ว
มีบ่ครับอ้าว
โอ้โห ได้อ๋อ
บอกออกไป
กบหลุดกบหลุด
ครบครบรุดเนาะ
กบหลุดเอ้า
กบกบหลุดไปแล้ว
โอ้
ครับเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ครบรุดไปแล้ว
กบหลุดครับกบหลุด
อ๋อได้กบพร้อมแต่ว่ากบมัน
มันทันได้เข้าเขา
นี่ครับ
หลุดไปแล้ว
ครับนี่บ่อเลี้ยงกุ้งมานาเฮาครับโอ้ยพุ่นพุ่นไปแล้วพุ่นนี่ตัวนี้ไซส์อ่ะวางเลยครับอ่านี่นี่
อืม
คือหมองเก่าตัวนี้
โอ้
มันมากินเนี้ย
ว่างมันอยู่นี่นี่
บางไม่กินเนี้ย
นะครับ
มันมากมองเป็นหลาย
นี่กุ้ง
เห็นไหม
อ๋อตัวนี้กำลังจะลอกคราบ
นี่
มันก็บ้าง
นิ่มนิ่มโอ้นิ่มนิ่ม
นิ่มครับนิ่ม
นิ่มหรือว่าลอกคราบแล้วมันนิ่ม
นี่ครับ
นี่ครับ
อือแข็งแรงนะครับกุ้งสดสดครับสดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนี่ครับมาเบิ่งเอาโลดครับนี่สั่งเลยเลยครับอ่าถ้าออเดอร์หลายที่สูบน้ำเลยนะครับแต่ว่าออเดอร์เฮากับบ่ได้หลายครับใครอยากกินหลายกับบ่ได้กินนะครับ
กุ้งแข็งแรง
เพราะว่าตึกให้บ่ทันครับอ่ามันต้องสอนเอานะครับอ้าวครับ
พอแล้วเนาะ
อ้าวพอแล้วครับนี่พอแล้วนะครับ
นี่มันอย่างสั่นนี่ไงปล่อยมันนี่ไหม
ครับอืมตัวนี้มันนิ่มนะครับ
กุ้งนิ่มนี่ครับครับกุ้งนิ่มครับ
อ้าวไป
นิ่มโอ้ยนิ่มนิ่มนิ่มแต่ว่าเพิ่งลอกคราบ
นี่ไหม อ้าวนี่ หนึ่งตัว
นิ่ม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 นี่ข้างบนนี่ก็นิ่มบ่นิ่มนิ่มนิ่มครับเพิ่งลอกคราบไหมโอเคครับ
ของเก่าก็ถือว่าของเก่าก็ถือเลยเนาะ
นี่เป็นต้องการกุ้งสองกิโลตัวนี้คงสิพอแล้วสองกิโล
เก่าเล่น ของเก่าถือด้วย
พอบ่สองกิโล
พอครับ
น่าจะพอน่าจะพอครับสองกิโล
อ้าว
นู่นครับโอเคครับอ่ามาเลยครับอยากได้กุ้งโอเคจังมาเบิ่งนำกันครับขอบคุณครับสวัสดีครับ